ครับ สวัสดีครับนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับผม วันนี้ก็จับถ่ายรูปถ่ายอะไรนะครับ เรียงตัวเลยครับ ก็ จะถ่ายชุดมีตำหนิให้ดูนะ ก็คือตัวนี้ครับที่ว่าเป็นประหลวดน้ำครับ เป็นประหลวดน้ำเนี่ยนะครับ แต่ผมก็ยังไม่ได้เจาะนะ จับแล้วก็เหลวแป๊ดเลยครับ ก็คือเพิ่งเริ่มเป็นนะ ถ้าคนรักษาเก่งๆเนี่ยรักษาง่ายนะ ครับผม อ่า ตัวนี้รอยชนนะครับ สองหกขึ้นไปแน่นอนนะครับ ต่อไปนะ สวยมากครับตัวนี้นะครับ ปึกแผ่นดีนะครับ แต่มีตำหนิที่ว่านะครับ อ่า ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะ อ่า ไม่เกี่ยวภาค ไม่เกี่ยวภาคใต้นะครับ เอาภาคอื่นๆนะ ที่ไม่ใช่ภาคใต้นะ สิบห้าใบแดงครับ รวม รวมเบาะพร้อมนะ ครับ สิบห้าใบแดงรวม รวมเบาะพร้อมนะครับ นี่ ตัวนี้นะ สวยๆเลยครับ เอาไปรักษาเองนะ ตัวนี้สายเลือดสุดยอดครับ พ่อจรวดนะ อ่า ตัวนี้เป็นหลาน ถ้าว่าเป็นหลานแสนชัยนะ ตัวชนล้านสิบสองไฟนะครับ นี่ ไก่ยังอ่อนๆนะครับ ยังโตได้อีกนะครับ นี่ สวยๆเลยครับ ใครอยากชมรูปก็ ก็ ทักข้อความมานะครับ เดี๋ยวผมจะแปะ ลิงก์ให้นะ ครับผม มีถ่ายรูปถ่ายเต้าถ่ายรูปไปแล้วครับ <coughs> เอาพาดูอีกตัวนะ นี่ครับ ตัวนี้เป็นหงอนหมูบนะครับ เป็นหงอนหมูบนะ ก็จับแล้วถึงรู้นะครับ ตัวนี้อกคดนิดนึงนะ อกคดนิดนึงนะครับ ถ้าไก่เขานะครับ โครงสร้าง โครงสร้างเขาขยายเต็มที่นะครับ ก็จับแทบไม่รู้เรื่องเลยนะ นะครับผม นี่ ไก่สวยมากนะครับ หงอนหมูบนะ นี่ตัวนี้นะครับ นี่ ไก่ยังโตได้อีกนะครับ ไก่ยังโตได้อีกนะ ครับ อกคดนิดนึงครับ จับถ่ายรูปก็ถึงรู้นะ เมื่อวานนี้จับ ครอบสุ่มก็ไม่ได้สังเกตนะครับ จับขาจับอะไรก็มา อุ้มมาใส่สุ่มเลยครับ ก็ยังไม่ได้เช็คอะไรนะครับ วันนี้มาจับถ่ายรูป มาไล่เทือตัวเทือตัวนะครับ ก็ มีตำหนิแล้วก็ เอาแค่ค่าข้าวพอครับ นี่ เลี้ยงชนได้นะครับ นะครับผม คดนิดนึงครับ แต่คดไม่น่าเกลียด เลี้ยงชนได้นะครับ นี่ สิบห้าใบแดงนะครับ สิบห้าใบแดงรวม เบาะพร้อมนะครับ สิบห้าใบแดงพอครับ ถ้าเป็นภาคใต้ก็เพิ่มอีกอีกห้าใบแดงนะครับ นี่แต่ถ้าเป็นภาคอื่นๆก็ ภาคอื่นๆก็คือภาคอีสานนะครับ ภาคเหนือภาคตอน ภาคกลางภาคตะวันออกอะไรเงี้ยนะครับที่ไม่ใช่ภาคใต้อะครับ สิบห้าใบแดงพอครับรวมเบาะพร้อมนะ เลี้ยงชนได้นะครับตัวนี้ ตัวนี้แม่เป็นของพี่หมวยนะครับเป็นสายหมูบนะครับของ สายของเสตุ้มนะ เสตุ้มพนัสนะครับเป็นของพี่หมูบนะครับแม่เป็นของพี่หมวยนะ พี่หมวยพนัสนะครับ แม่เป็น พ่อเป็นสายนั้นนะแม่เขานะครับแม่เขาเป็นลูกพ่อหมูบนะครับ นี่แล้วผมก็ผสมกับพ่อจรวดไว้นะนี่ ครับ ไก่ยังไม่ได้ทำอะไรนะครับไก่ยังไม่ได้ทำอะไรนะยังไม่ได้เช็ดน้ำยังไม่ได้เลี้ยงอะไรทั้งสิ้นครับ ครับผม